สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนช่องน้องเมย ชาแนล เด้อจ้า มื้อนี้น้องเมย ชาแนล สิพามารีวิว อ่าเห็ดค่ะ เห็ดเห็ดเผิ่งขมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปเก็บเห็ดค่ะ ไปเก็บเห็ดแต่เช้าพุ่นล่ะ ผู้นั้นก็ไปผู้นี้ก็ไปก็ได้หลายค่ะ ก็ได้ผู้ละเป็นตาเป็นตาพุ่นล่ะค่ะ เห็ดเผิ่งยูคาค่ะเห็ดเผิ่งขม เห็ดเผิ่งยูคาเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดเผิ่งยูคา ค่ะ มื้อเช้านี่บ่ได้เอา มีดไปนำค่ะ บ่ได้เอามีดไปนำก็ได้ได้มาเป็นลักษณะนี้ค่ะ ค่ะเอามาเปิดทั้งดินทั้งหยังเพราะว่าดึงเอาดึงเอาโลดค่ะพี่น้อง คนก็หลายค่ะบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำก็เลยบ่ได้รีวิวตอนช่วงเก็บอยู่ในป่าน่ะ ให้ พี่น้องเขาเบิ่งค่ะ ได้ส่ำนี้แหละค่ะมื้อนี้ เพิ่งออกค่ะ สวยงามค่ะ กำลังเป็นตะกินเป็นตะแกงความแซ่บค่ะพี่น้อง สิได้มาเฉาะ เอาขี้ดินออกค่ะ แล้วก็ไปต้ม ต้มเอาน้ำขมมันออกค่ะเพราะว่า เห็ดผึ้งยูคาเนี่ย เพิ่นว่าเป็นยาค่ะเป็นสมุนไพร เราต้มน้ำขมมันออกแล้ว คันผู้ใดมักบ่ขมหลายจั่งซี้เราก็ต้มสองน้ำสามน้ำค่ะ คันผู้ใดมักบ่ขม ก็คือ เราต้มแล้วเราก็แช่น้ำไว้ก็ได้ค่ะ แช่น้ำไว้ ค่ะต้มสุกแล้วล้างน้ำดีๆแล้วเราก็แพ็คมันเย็นแล้วเราก็แพ็คใส่ถุงยาง เก็บไว้กินโดนได้ค่ะพี่น้อง เบิ่งดูมันซ้อนหลาย มันซ้อนหลายค่ะ มื้อนี้พวมพอดีแต่ว่ามื้อต่อไปมันสิเฒ่า ค่ะ นี่ติเพิ่นมีเวลาแค่มื้อเดียวแค่นั้น เกิดมาแล้วเพิ่นก็ฟ้าวใหญ่ฟ้าวบาน แล้วก็เฒ่าค่ะ ตอนนี้อดสากินเห็ดเผิ่งขมไปซะก่อนเนาะจ้ะเห็ดเผิ่งยูคาไปซะก่อน อีกจักประมาณ สามสี่มื้อนี่ก็ คาดว่า เห็ดละโงกเขาก็สิสิเริ่มออกค่ะเห็ดละโงกเห็ดดินเฮาเนาะจ้ะ ค่ะก็สิขออนุญาตเชาะเชาะ เอาดินเพิ่นออกซะก่อนค่ะค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดเป็นกำลังใจน้องเมย ชาแนล ในเด้อจ้า